เก้า จิรายุเคลียร์ชัดๆหลังถูกโยงข่าวลือว่าเลิกกับวี วิโอเลตเป็นอีกหนึ่งคู่รักค่ะที่ก่อนหน้านี้จู่ๆก็โดนโยงข่าวลือว่าเป็นคู่รักเลิกเงียบสำหรับสาววี วิโอเลตกับหนุ่มเก้า จิรายุค่ะเพราะว่าหลายคนเนี่ยสังเกตว่าไม่ค่อยจะมีรูปหวานๆเนี่ยออกมาให้ได้เห็นจนทางด้านสาววีค่ะต้องออกมาสยบข่าวลือแบบน่ารักน่าเอ็นดูว่าไม่ใช่คู่นี้ค่ะทุกวันนี้รักกันดีขออนุญาตตัดตัวเองออกจาก choice เดี๋ยวยายอีฉันตกใจโทรมาเหมือนรอบที่แล้วยายชอบเชื่อข่าวบันเทิงมากกว่าหลานค่ะล่าสุดค่ะก็มีภาพคู่ควงกันไปเที่ยวทะเลออกมาให้ได้เห็นและสาววีค่ะก็แปะแคปชั่นน่ารักน่ารักว่าทำหน้าดีๆไม่เป็นหรือไงอยากมีรูป cute ๆกับเขาบ้างนานๆทีจะถ่ายรูปด้วยกันถ่ายน้อยจนข่าวลือว่าเลิกกันเป็นร้อยทีแล้วอันนี้แคปชั่นนะไม่ได้บ่นส่วนด้านหนุ่มเก้าค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์หยอดหวานๆว่าไม่อยากยิ้มให้กล้องว่ะเก็บไว้ยิ้มให้เธอและงานนี้ค่ะมีโอกาสเจอหนุ่มเก้าก็เลยขอถามถึงเรื่องที่โดนโยงข่าวลือว่าเลิกกันบ่อยๆค่ะด้านหนุ่มเก้าจะว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ครับก็ ปกติครับใช่ก็อำกันแหละเขาไม่ได้แบบโมโหไม่ได้โกรธอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ใช่
ทำไมเราถึงไม่ค่อยเก๊กหน้าหล่ออะไรเวลาถ่ายรูปเลยอ่ะ
ผมก็แค่ ผมก็เข้าใจว่ามันดูดีแล้วแหละ
อ่า
คือผมก็ไม่ได้ไม่เก๊กหรอกจริงๆผมก็เข้าใจว่านั่นอ่ะคือดีนะแต่ว่า โอเคคนละแต่ละคนมันชอบไม่เหมือนกัน
เขาดุในระหว่าง
บอกว่าเราหล่อนะแต่ใช้ความหล่อไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ก็ผมก็มองว่าไม่รู้เหมือนกันมัน แล้วแต่คนชอบอ่ะ
อ่า
ผมว่าก็ เออเขายังชอบเลยเพราะฉะนั้นคนอื่นก็คงชอบเหมือนกันแหละ
เอ้ย
อาจจะบางคนอาจจะชอบเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ใช่
เขาบอกเหรอคะว่าเขาชอบแนวนี้แหละชอบแนวปิดตานี่แหละ
ชอบจริงๆเนี่ยที่เขาเคยพูดแบบว่าไม่ชอบเนี่ยจริงๆชอบ
อ๋อเหรอ
เขาเคยมีวอนขอว่าแบบก้าวทำหน้าดีๆให้เรารูปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเสียงเลย เอาเสียงด้วยดิ
ก้าวไม่มีเสียงเลย
มันเป็นบ่นมันเป็นอย่างเงี้ยจริงๆอะชอบ
อ๋อเหรอ
คือเขาชอบแบบนี้เราก็เลยต้องทำหน้าแบบนี้
มันไม่เหมือนใครไงมัน unique ไง
อ่า
คนอื่นก็เหมือนกันหมด
อ่า
ทางแปลกๆนี่แหละ
อ่า
นี่นะคุณผู้ชายคุณผู้หญิงก็ตามนะคุณนี่ถ้าคุณอยากแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความ มีความสัมพันธ์ที่แบบไม่เบื่ออะไรเงี้ย
อ่า
คุณอย่าไปทำตัวเหมือนใคร แต่อย่าผิดศีลห้าพอ
อ่า
คุณต้องมีคุณธรรมในจิตใจแค่นั้นพอใช่ใช่
อันนี้บอกตัวเอง
อะไรนะฮะบอกใครครับเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ใดๆก็คือรักกันดี
ครับ ครับครับใช่ครับ
แต่ข่าวลงข่าวลือที่ออกมาเราเองก็ยังไปปล่อยผ่าน
ครับก็ ผมก็ไม่ได้สนใจแบบโอเคก็ไม่ได้ว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันก็เป็นข่าวแหละใช่ใช่แล้วก็ถ้าถามสงสัยเราก็มาถามเราเราก็ตอบไปตามความจริงแค่นั้นเองครับ
หนุ่มเก้าบอกว่าไม่ซีเรียสกับข่าวลือค่ะและตอนนี้ก็ยังรักกันดีนั่นเองค่ะ